สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหญิงในช่อง Yaya Yinggg Winkk Winkk สวยได้ ง่ายนิดเดียวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมาบอกนะคะว่าหญิงใช้ครีมกันแดดอะไรนะคะก่อนออกจากบ้านนะคะ กันแดดผิวหน้านะคะทาหน้านะคะไปชมกันได้เลยค่ะ นี่นะคะครีมกันแดดที่หญิงใช้นะคะของ snowgirl นะคะ Anti Pollution Milky Cream นะคะ หาซื้อได้ในเซเว่นนะคะ อันนี้นะคะ เป็นแบบว่ากันน้ำกันแดดนะคะ คุมมันนะคะ 14 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เบลอรูขุมขนนะคะ แล้วก็ทำแบบมี SPF 50 PA บวกบวกบวก 4 บวกเลยนะคะทุกคน และปกป้องมลภาวะ PM 2.5 ด้วยนะคะ แล้วก็เขาผ่านการแบบว่าวิจัยโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะทุกคน แล้วก็ปกปิดรอยด่างดำผิวปกปิดรอยด่างดำผิวสว่างนะคะ นี่นะคะ เนื้อครีมนะคะ หญิงจะให้ดูเลยนะคะทุกคน แป๊บนะคะ เนื้อครีมเป็นสีขาวๆขุ่นๆนะคะ เนื้อน้ำนมนะคะ จะแตกตัวเป็นน้ำนะคะ ทุกคน เดี๋ยวหญิงจะให้ดูนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะแตกตัวเป็นน้ำเห็นไหมคะ แล้วก็ทำให้หน้าขาวด้วย มีครีมกันแดดด้วยนะคะ ทาไปตอนเช้าก่อนออกแดด 15-30 นาทีเห็นไหมคะ ขาวกระจ่างใสมากเลยดูมือ <laughs> ต่างกันเลยค่ะทุกคน ดีมากๆ แล้วกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ หอมแบบน้ำนมธรรมชาตินะคะ ดีมากๆเลยนะคะ พุ่งตัวไปที่เซเว่นเลยนะคะ ใครอยากซื้อนะคะ เซเว่นในราคาหลักสิบเองนะคะ ทุกคนดีมากๆ ราคาน่ารักสบายกระเป๋านะคะ น้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ หรือใครหรือวัยทำงานนะคะ วัยไหนใช้ได้หมดนะคะ ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดเลยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ อยากให้สนับสนุนนะคะ ให้คนไปซื้อนะคะ ทาที่ใบหน้าและลำคอนะคะ ทุกเช้า แล้วก่อนนอนก็ทาได้นะคะ เป็นครีมบำรุงด้วยดีมากๆเลยนะคะ กันแดดกันน้ำกันเหงื่อใครที่ชอบแบบว่าออกกำลังกายแบบกลางแจ้งนะคะ หรือใครที่ชอบว่ายน้ำหรือชอบไปเที่ยวทะเลนะคะ อันนี้พกติดตัวไว้ดีมากๆเลยนะคะ พกแบบง่ายสบายกระเป๋าแบบเบาสบายกระเป๋าแล้วราคาสบายกระเป๋าน่ารักเลยนะคะ สนับสนุนให้ไปคนไปซื้อไปตามกันนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับหญิงมาบอกนะคะว่าหญิงใช้อะไรนะคะครีมกันแดดที่หญิงใช้ประจำนะคะ จนถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หญิงมาโดยตลอด เป็นกำลังใจให้หญิงได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปของหญิงนะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนมีข้อสงสัย หรือข้อเสนอแนะหรืออยากให้หญิงทำคลิปอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ กลับมาพบกับหญิงใหม่ได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย